ผมมาอัดคลิป ซึ่ง challenge คราวนี้ห้ามโดนสีน้ำตาล ซึ่งมันจะง่ายหรือยากผมไม่ทราบ แต่ที่รู้ข้างหลังผมเป็นสีน้ำตาล แต่ตรงนั้นก็เป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นผมจะไป นี่เข้าไปดูก่อน อ่า ก็ปกติดี ปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็หันไปตรงนั้น แค่นั้น รอแป๊บนึงอืม คิดไปนี่คิดมา เปิดประตูใหม่ดีกว่า แล้วจะปิดเพื่อ อุ๊บ โอ้รีโมทอยู่ไกลด้วย มือห้ามโดนนะ นี่นี้ให้ใช้ตั้งแต่แรก นี่นะยังไม่โดนนะ แต่ผมจะเอาเท้าเหยียบตรงนี้ แล้วก็จะเหยียบไปเก็บไม่ได้ มือผมยังไม่ถึงอึ๊บเก็บได้แล้ว ได้ละ ได้แล้ว นี่ไม่มีสี น้ำตาล ฉะนั้นก็เพื่อแค่นั้นอะแล้วก็โยนทิ้งไป ง่ายๆแล้วก็ได้ ชาร์จแบต เนี่ยต้องกลับไปย้อนดูคลิปอีกแล้ว โอเค แค่นี้